สวัสดีเยว ยินดีด้วยนะ วันนี้วันสำคัญของเยว ตั้งแต่จากมาอเมริกาก็ไม่ได้เจอกันสองปีแล้ว แต่ว่าก็ยัง ห่วงใยแล้วก็คิดถึงเพื่อนเสมอนะ แล้วก็ขอโทษเพื่อนด้วยที่ ไม่ได้ไปในวันสำคัญของเพื่อน แล้วก็ ขออวยพรให้เพื่อนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่าง ให้ประสบความสำเร็จกับชีวิตการแต่งงาน ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ แล้วก็ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรก็ให้ค่อยๆคุยกัน ค่อยพูดค่อยจากัน หนักเอาเบาสู้นะเพื่อน เอ่อ แล้วก็ฝากถึง เพื่อนเขยด้วยนะ ฝากเพื่อนเขยดูแลเพื่อนด้วย ฝากดูแลเยวด้วย แล้วก็ มีหลานเร็วๆแล้วกัน จะรออุ้มหลานนะ เป็นห่วงเยว เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วย รักมึงนะเยว บ๊ายบาย
เยว ยินดีด้วย ยินดีจริงๆ วันนี้เป็นวันสำคัญ วันที่มีความสุขที่สุด พวกกูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสุขนั้น มึงสำคัญสำหรับพวกกูที่สุดเสมอ บอม เยวเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเรา ฝากดูแลคนสำคัญที่สุดด้วย รักกันนานๆ อยากมีหลานเร็วๆ รักมึงเสมอนะเยว
สวัสดี ยินดีด้วยทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเลย มีความสุขกันมากๆนะ อืมปลื้มใจเพื่อนแต่งงาน ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปร่วมงาน ไม่โกรธไม่งอนนะจ๊ะ อืม อ่า ก็ขอให้ทั้งเยลแล้วก็บอมมีความสุขกันมากๆนะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน เยล ดีใจด้วยจริงๆนะ แต่งงานแล้วอะ อืม บอมรักเพื่อนเขามากๆนะ เพื่อนเขาอ่ะเป็นคนดีนะ ถึงมันจะดูติงต้องไปหน่อย แต่มันจริงใจนะ รักเยลให้มากๆ รักมากขนาดไหน ก็รักให้มากกว่าเดิม ยิ่งยิ่งขึ้นไปเยอะๆ เยอะ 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 เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ เยอะ เยอะเวอร์ๆนะ แล้วก็ รีบมีหลานให้เขาไวๆ นี่ไม่ได้พูดตามคนอื่นนะ แต่ อยากผูกแขนอะอยากผูกแขนหลาน โอเคนะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย
เจลมึงจะแต่งงานแล้วก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆนะ อ่าชีวิตคู่มึงราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรขอให้คบกันนานๆมีหลานเร็วๆนะกูดีใจด้วยจริงๆแต่ก็ขอโทษนะที่ไม่ได้ไปเพราะว่าทุกคนก็อาจจะติดงานติดเรียนติดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าไม่ใช่ไม่อยากไปนะพวกกูอยากไปอยากไปมากแล้วก็เสียดายแล้วก็เสียใจมากจริงๆที่ไม่ได้ไป ก็อยากให้มึงมีความสุขนะ
เยวดีใจด้วยนะ แต่งงานคนแรกของแก๊งซะด้วย แถมยังมาตั้งมาตรฐานค่าสินสอดไว้สูงซะด้วยแล้วพวกกูจะทำยังไงดีเนี่ย แต่อย่าน้อยใจไปนะมึงที่พวกกูไม่ได้ไปงานแต่งงานน่ะ แต่ว่าแต่อย่างน้อยพวกกูก็มาทำเซอร์ไพรส์ให้มึงนะ เดี๋ยวเอาไว้กูกลับไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ฉลองย้อนหลังกันดีกว่าเนอะบอม ดูแลรักษาอีเยลให้ดีๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะติ๊งตองงี่เง่าสักนิดนึง แต่ก็ให้อภัยมันเถอะ อืม มันก็เป็นคนน่ารักนะ อย่าปล่อยให้มันงอนนานล่ะ เดี๋ยวมันจะตกมัน อืมโอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ บาย
สวัสดีจ้าเยลนิกกี้นะ ก็ ขอแสดงความดีกับเยลแล้วก็บอมด้วย ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขเนาะ ขอให้ เยลและบอมเนี่ยมีหลานเร็วๆแล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆที่กี้ไม่สามารถที่จะ ไปร่วมงานด้วยนะ ถ้าไงบอมแล้วก็เยลมาฮันนีมูนที่นี่แล้วกันเนาะ ขอให้ทั้งสองคนมีหลานเร็วๆนะ ยังไงก็ให้ฝากบอมดูแลเยลด้วย แล้วก็ เยลก็ดูแลบอมด้วยละกัน ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็รักเยลมากๆ ขอบคุณค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยค่ะ หนึ่งในเพื่อนเยลนะคะ ชื่อคุณบอลล่าค่ะ <laughs> ดีใจมาก ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เห็นเพื่อนสาวได้ดี <laughs> วันนี้ก็แต่งตัวขำๆมาเซอร์ไพรส์นะคะ ในวันมงคลพิเศษของหญิงเยลและชายบอมนะคะ โอกาสนี้ก็ถือขอให้พรแล้วกัน เป็น ขอให้รักกันยิ่งยืนนาน อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเงินทองเทมาไหลมา มั่งคั่งลูกหลานเหลนโหลน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มันๆกันนิดนึงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้คบกันนานๆนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ให้คุยกันนะคะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเด็ดขาด บอลล่าไม่ชอบ รักทั้งสองคนเลยนะอ่ารักทั้งสองคนเลยนะคะ อยากให้สองคนคบกันนานๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ